สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ซึ่งในวันนี้กระผมจะได้พาพี่น้องชาวชมรมส่งสการล้านนาเขตลำปาง เขตลำพูน เขตเชียงใหม่ ตลอดจนพี่น้องชาวชมรมส่งสการล้านนา ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงทั่วราชอาณาจักร จะได้มาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีสวดพระอภิธรรมศพ ท่านพระอธิการผวน ปัญญาวุโธ อายุ 80 ปี พรรษา 10 อดีตเจ้าอาวาสวัดแม่อิบ ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง และในวันนี้กระผมจะพาพี่น้องชาวชมรมส่งสการทุกท่าน เข้าไปชมบรรยากาศด้านในว่ามีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพ มีการแสดงพระธรรมเทศนาและตลอดจนบรรยากาศการจัดงานเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ ตรงบริเวณตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็นด้านหลังตรงนี้จะเป็นสรีระร่างท่านพระอธิการผวน ปัญญาวุโธ อายุ 80 ปี พรรษา 10 อดีตเจ้าอาวาสวัดแม่อิบ ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ซึ่งในวันนี้จะเป็นวันที่เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีสวดพระอภิธรรมศพ ท่านพระอธิการผวน ปัญญาวุโธ อายุ 80 ปี พรรษา 10 อดีตเจ้าอาวาสวัดแม่อิบ ตำบลบ้านเกี่ยว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ณ ตรงเนี้ย ตรงที่ด้านหลังเนี้ยคือเป็นจุดที่ไว้สรีระร่างของท่านนะครับ ซึ่งจะมีการประกอบพิธีประชุมเพลิงศพในวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดอื่นๆนะว่ามีบรรยากาศการจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพยังไง เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ ตรงณจุดบริเวณตรงด้านหลังที่กระผมยืนตรงนี้จะเป็นจุดสถานที่ที่เขาเรียกว่าเมรุชั่วคราว ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีประชุมเพลิงศพท่านพระอธิการผวน ปัญญาวุโธ อายุ 80 ปี พรรษา 10 อดีตเจ้าอาวาสวัดแม่อิบ ตำบลบ้านเกี่ยว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ซึ่งบริเวณตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย จุดตรงที่ด้านหลังตอนนี้เมื่อวานก็ได้มีการเตรียมงานไปแล้วอยู่ช่วงหนึ่ง และวันนี้ก็มาติดตามดูความคืบหน้าในการจัดสถานที่ในการจัดสร้างเมรุชั่วคราวนะครับ ซึ่งเมรุชั่วคราวตรงนี้จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในว่ามีการจัดงานมีการจัดเตรียมสถานที่อย่างไร เดี๋ยวชมกันเลยนะครับ ไม่ได้เครียด
นี่มันรถ